บทที่ 5 เรื่องเส้นขนานนะครับ เส้นขนานก็จะคือ เส้นสองเส้น ที่อยู่ในระนาบเดียวกันไม่ตัดกันและมีระยะห่างระหว่างเส้นสองเส้นเท่ากันจึงจะเกิดเส้นขนานได้อาจจะเป็นเส้นโค้งก็ได้เส้นตรงก็ดี เช่นรางรถไฟขอบยางรถยนต์ เส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงเดียวกันก็ย่อมขนานกันเช่นเดียวกันนะครับเส้นขนานดูไม่ยาก ดังตัวอย่างรูป ตัวอย่าง ก็จะเป็นเส้น A กับ B ขนานกับ CD A C ขนานกับ BD GE ขนานกับ HF แต่ละเส้นนี่ก็ ดังรูปนี่ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่ละมุมก็จะ 90 องศา ก็เลยขนานกันครับผม ต่อไปตัวอย่างต่อไปก็กขขนานกับคงคงขนานกับจช จึงทำให้ก ขขนานกับจช เส้นขนานก็อย่างที่บอกมีต้อง ระยะห่างของเส้นเท่ากันมันจะได้ เท่าลากแล้วมันก็จะไม่ บรรจบกันหรือว่าไม่แยกจากกันจะขนานกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ต่อแค่นี้ครับ